สวัสดีครับวัยรุ่น วันนี้เราจะมาบอกความรู้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแฮนด์ว่าแฮนด์แต่ละขนาดจะต้องเปลี่ยนสายอะไรบ้าง เนื่องจากคันนี้เปลี่ยน คันนี้มาแฮนด์เดิมมาเปลี่ยนเป็นค้างคาวมีปีก 12 นิ้ว แต่คันนี้ทำเสร็จหมดแล้ว เหลือสายเบรกที่จะต้องตัดต่อ แต่คราวนี้ผมลืมสายเบรก สายเบรกก็มี แต่ลืมดูของที่ร้านว่าตัวต่อมันหมด ก็เลยทำอะไรไม่ได้ เหลือแค่ต่อสายเบรกอย่างเดียว เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อให้ใหม่ ก็เลยวันนี้ก็เลยได้มาทำคลิปบอกเรื่องราวเกี่ยวกับชุดสายกับความสูงของแฮนด์เนื่องจากคนถามมาเยอะมาก จนมันตอบหลายครั้ง ก็คือ อันดับแรก การเปลี่ยนแฮนด์ 48 กับไอรอน มันจะต่างกันนิดหน่อยความสูง เวลาที่ 48 ใส่แฮนด์เท่ากันกับไอรอน ไอรอนจะสูงกว่า เพราะว่ามาดูนี่ ตุ๊กตาเดิม 48 ตัวล่างมันจะเป็นชิ้นเดียวกับแผงคอ ซึ่งมันจะเตี้ย พอเราใส่เนี่ย มันจะแทบติดแฮนด์จะแทบติดแผงคอ แต่ถ้าเป็นไอรอน ถ้าเป็นไอรอนตุ๊กตาตัวล่าง มันจะเป็นแยกชิ้นกับแผงคอ ซึ่งมันจะสูงประมาณ 2 นิ้ว ไอเนี่ยสูงประมาณนิ้วหนึ่งจากแผงคอสูงประมาณนิ้วหนึ่ง แต่ถ้าเป็นไอรอนจากแผงคอจนถึงตุ๊กตา มันจะสูงประมาณ 2 นิ้ว เวลาที่ใส่แฮนด์ 12 สมมุติว่าไอรอนใส่แฮนด์ 12 นิ้ว ความสูงจากแผงคอถึงแฮนด์ก็จะประมาณ 13 นิ้ว แต่ถ้าเป็น 48 มันก็จะประมาณ เอ้ย ถ้าเป็น 48 เนี่ยจะประมาณ 13 นิ้ว แต่ถ้าเป็นไอรอนเนี่ยมันจะสูงเกือบ 14 นิ้ว เพราะตุ๊กตาเดิมมันก็เกือบ 2 นิ้ว มันก็เลยจะใช้สายเกือบจะไม่เท่ากัน เอาง่ายๆเลยก็คือถ้าแฮนด์เดิม เอา 48 ก่อน แฮนด์เดิม 48 มาเปลี่ยนเป็น 6 นิ้ว เปลี่ยนสายอะไรบ้าง เพราะแฮนด์เดิม 48 มัน 4 นิ้ว 4 นิ้ว ความสูงแฮนด์เดิม 4 นิ้ว จะให้ดูตรงนี้ นี่ก็คือจากตรงนี้ถึงตรงช่วงนี้ นี่เห็นไหมว่ามันสูง 4 นิ้ว 4 นิ้ว ซึ่งตุ๊กตา มันสูงจากแผงคอประมาณช่วงเนี้ย สูงถึงใต้แฮนด์เนี่ย ประมาณ 1 นิ้ว มันก็จะเป็น 5 นิ้ว สายเบรกที่เขาให้มาก็ปกติ แต่ถ้ามาเปลี่ยนแฮนด์จากเดิม 4 นิ้วเป็น 6 นิ้ว ซึ่งมันก็จะสูงขึ้น 2 นิ้ว สายเบรกเดิม จากเดิมมันอยู่แค่นี้ มันก็จะดึงขึ้นมาได้ 2 นิ้ว ถ้าเปลี่ยนแฮนด์ 6 นิ้ว ไม่ต้องเปลี่ยนสายอะไรเลย สายเร่งเดิม สายคลัตช์เดิม สายเบรกเดิม แต่พอเป็นแฮนด์ 8 นิ้ว ถ้าเปลี่ยนแฮนด์ 8 นิ้ว สายเร่งเดิม สายคลัตช์เดิมถึงสายเบรกต้องตัดต่อ ทำไมถึงต้องตัดต่อ เพราะว่านี่มาดูฝั่งนี้ เพราะว่าสายเบรกเดิมสปอร์ตเตอร์ มันเป็นท่อเหล็ก เป็นท่อเหล็กออกมา แล้วก็จ้ำหัวเลย ซึ่งมันไม่ได้เป็นน็อตเหมือนของพวกตัว M8 ที่เป็นน็อตตรงนี้เป็นรูแล้วก็เป็นน็อตไขเอามันจะเปลี่ยนตรงนี้ทั้งเส้นได้เลย อันนี้วิธีการก็คือ เราต้องตัด ต่อ ตัดและต่อเอาเท่านั้น เพราะถ้าไม่งั้นก็ต้องยกต้องถอดชุดนี้ยกไปร้านให้เขา อัดสายให้ใหม่ ให้เขาตัดท่อทองเหลืองเชื่อมอัดสายให้ใหม่ มันก็เลยถ้าเป็น Sportster มันก็เลยต้องตัดต่อสายเบรกอย่างเดียว ซึ่ง6นิ้วไม่ต้องเปลี่ยนไม่ต้องตัดไม่ต้องต่อ แต่ถ้า8นิ้ว สายเร่งเดิมสายคลัตช์เดิม ต่อสายเบรกเพิ่ม แล้วก็ถ้าเป็น10นิ้ว สายเร่งเดิมยังใช้ได้ สายคลัตช์เดิมก็ใช้ได้ แต่ถ้าแฮนด์กว้างมาก สายคลัตช์เดิมก็จะเริ่มตึง ถึงแต่ตึง ตึงแล้วยังไงถ้าปกติสายคลัตช์เดิมมันจะร้อยอยู่ข้างใน มันจะร้อยอยู่ข้างในโช้คแบบนี้ แต่ถ้ามันตึงเราต้องเอาสายคลัตช์เนี่ย ออกมาแล้วร้อยข้างนอก ร้อยข้างนอกเพื่อให้มันดึงขึ้นมาถึง10นิ้ว ก็จะไม่ต้องเปลี่ยนสายคลัตช์10นิ้ว ก็จะ สายเร่งเดิม สายคลัตช์ ถึงแต่ตึงสายเบรกตัดต่อเปลี่ยนแน่นอน ส่วน12นิ้ว สายเร่งเดิมใช้ได้นี่สายเร่งเดิมร้อยปกติใช้ได้ สายเบรกตัดต่ออยู่แล้ว สายคลัตช์ เปลี่ยนใหม่ สายคลัตช์เปลี่ยนใหม่ เพราะว่าสายคลัตช์เดิมฮาร์เลย์จากโรงงานมันจะยาวประมาณ145เซน ซึ่งเส้นนี้เปลี่ยนใหม่เป็นเมตร60เซน160เซน160เซน160เซน แฮนด์12นิ้วใช้160เซนมันก็จะโค้งพอดี ถ้าใครไปใช้180เซนมันก็จะโค้งเยอะเหลือ มันก็จะดู ยาวๆ ดูเกะกะ เพราะว่าเมตร80เหมาะกับแฮนด์สัก14นิ้ว แต่เมตร60ก็ได้ถึง14นิ้ว แต่ถ้า14นิ้วก็จะตึงเหมือนกัน ถ้า14นิ้วเปลี่ยนชุดสายใหม่หมดเลย14นิ้วสายคันเร่งไม่ถึงสายคลัตช์เปลี่ยนอยู่แล้วเพราะมันเปลี่ยนตั้งแต่12นิ้วแล้ว แต่12นิ้วสายเร่งยังใช้ได้เอาง่ายๆสรุปเลย เปลี่ยน6นิ้วใครเปลี่ยนจาก48เปลี่ยนเป็นแฮนด์6นิ้ว สายเร่งเดิมสายคลัตช์เดิมต่อสายเบรกอย่างเดียว48เปลี่ยนเป็นแฮนด์8นิ้ว ไอ้6นิ้วไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย ถ้า8นิ้วสายเร่งเดิมสายคลัตช์เดิม สายเบรกตัดต่อแต่ถ้าแฮนด์10นิ้วสายเบรกตัดต่อสายเร่งเดิมสายคลัตช์เดิม ถึง แต่คราวนี้ก็ต้องมาลุ้นกับความกว้างของแฮนด์ว่ามันจะถึงและตึงแค่ไหนแต่ถ้าเป็นแฮนด์12นิ้ว สายเร่งเดิมสายคลัตช์เปลี่ยนสายเบรกตัดต่อแต่ถ้าเป็นแฮนด์14นิ้วสายเร่งเปลี่ยนสายคลัตช์เปลี่ยนสายเบรกตัดต่อเปลี่ยนใหม่ยกชุด ถ้าเป็นแฮนด์16นิ้วสายเร่งควรใช้สายเบรกไม่ใช่ดิสายคลัตช์ควรใช้เมตร80 ควรใช้เมตร80สายเร่งควรใช้เมตร10ถึงเมตร20สายเร่งควรใช้เมตร10ถึงเมตร20เพราะว่าของเดิมมารู้สึกจะประมาณ เมตรหนึ่งประมาณเมตรหนึ่ง เมตรหนึ่งถ้า48ใครที่คิดจะเปลี่ยนแฮนด์ ไม่ว่าจะทรงไหนก็แล้วแต่โดยรวมโดยประมาณแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้ ใครแต่ถ้า iron มันก็จะตึงกว่าเพื่อนนิดนึงเพราะตุ๊กตาแฮนด์มันสูงกว่าเขา ข้อแตกต่างของ iron กับ48 48ตุ๊กตาเตี้ย iron ตุ๊กตาสูง นี่มาดูตัดต่อสายเบรก นี่คือการตัดต่อสายเบรก เดิมเห็นไหมสายเบรกเดิมก็จะเป็นหัวจ้ำเราก็ขึ้นมาแล้วเราก็ตัด แล้วเราก็ต้องใช้ชุดต่อชุดนี้ชุดต่อรถแข่งตรงรุ่นไม่ต้องกลัวรั่วอันนี้ก็ใส่เปลี่ยนไปนานแล้วเนี่ย นี่ ตัดต่อชุดตัดต่อรถแข่ง มันก็จะ เลื้อย ขึ้นข้างบนแล้วก็วัดความสูงเอา นี่เห็นไหม สายเร่ง ถ้ารถ คันนี้เนี่ยมันจะ โกงมันก็จะเยอะขึ้นมาหน่อยนึงเนี่ยอันนี้รู้สึกจะ16 นิ้ว คันนี้แฮนด์16 นิ้ว คันนี้แฮนด์16 นิ้ว16 นิ้วมันก็จะใช้สายเร่งไอ้สายคลัตช์ประมาณเมตร80ก็คือถ้าเมตร80เนี่ยมันก็จะโค้งสวยๆแต่ถ้าเอาเมตร80เส้นนี้ไปใส่คันนู้นอ่ะมันก็จะโค้งเหลือๆไม่สวย อันนี้ก็เมตรน่าจะประมาณเมตร10เมตร15นี่ถ้าลดไปสัก5 เซนมันก็จะ อย่างเงี้ยถ้าลดลงหน่อยมันก็ จะพอดี เอาเป็นว่าใครที่คิดจะเปลี่ยนแฮนด์ ดูคลิปนี้แล้วก็ไปคำนวณ งบประมาณเอาว่าคุณจะเปลี่ยนแฮนด์เท่านี้คุณจะต้อง ได้เปลี่ยนสายอะไรที่แน่นอนจะต้องเสียเงินเท่าไหร่ จะได้ไม่ต้องถามกันเยอะ ถามเยอะก็ตอบ ทุกคนมันก็ตอบคำตอบเดียวกัน คลิปนี้ก็ น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ คิดจะเปลี่ยนแฮนด์ กำลังจะเปลี่ยนแฮนด์กำลังลังเลอยู่ว่าจะเปลี่ยนแฮนด์กี่นิ้วต้องเปลี่ยนสายอะไรบ้างจะต้องใช้สายอะไรเท่าไหร่ แต่โดยรวมแล้วถ้าหลักๆส่วนมากที่เปลี่ยนกันก็จะเปลี่ยน12 นิ้ว12 นิ้ว ถ้าใครคิดจะเปลี่ยน12 นิ้วเอางี้เลย เปลี่ยน12 นิ้วคุ้มตังกว่าตังเสียเยอะเยอะจริงแต่คุ้มกว่าสายคลัตช์ไปซื้อเลยบอกเขาเลยเมตร60สายเร่ง ประมาณ ไอ้สายเร่งมันสายเร่งเดิมสายเบรก ถ้าสูตรผมตัดปุ๊บมันจะต่อเพิ่มอีกใช้สายเบรกต่อเพิ่ม14 นิ้ว บวกชุดต่อแค่นั้นจบ โอเคนะครับวัยรุ่น